สวัสดีค่ะ ด้ายแดง .com เว็บไซต์จัดหาคู่ด้วยโหราศาสตร์ธาตุดวงจีน มาพบกับทุกท่านในการทำนายไพ่สุดขลัง ไพ่มีดวง สนับสนุนการทำนายโดยมีดวง.com คลิปนี้เราไปดูดวงความรักของคนที่เกิดในปีมะเส็งกันค่ะ ว่าจะมีดวงความรักเป็นอย่างไรในรอบ 3 เดือน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนปีมะเส็งในเดือนเมษายนนี้จับได้ไพ่ใบที่2คือไพ่มีแม่เดือนที่คนปีมะเส็งที่เป็นท่านชายหรือเพศทางเลือกชาย มีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีแสนหวานและสดใสมากกว่าท่านหญิงค่ะ ปีมะเส็งที่เป็นท่านชายที่ยังโสดมีโอกาสได้พบกับความรักที่แสนดี แต่เนื้อคู่ของท่านจะเป็นหญิงที่มีอายุสักหน่อยนะคะ อายุจะมากกว่าท่าน มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ที่อบอ้อมอารีจริงใจ และมีความเป็นแม่ ความรักที่ท่านจะได้พบจึงเป็นลักษณะความรักที่เข้ามาดูแลเข้ามาห่วงใยเหมือนมารดาดูแลบุตร โอ้แปลกดีนะคะ แต่ก็ดูน่ารักดี อาจารย์ว่าท่านชายท่านคงจะสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคนรักนั้นเอาใจใส่ในทุกสิ่งทุกอย่าง จนบางครั้งก็เหมือนว่าท่านชายปีมะเส็งจะกลายเป็นเด็กตัวเล็กๆไปเสียแล้ว สำหรับท่านหญิงปีมะเส็งหรือเพศทางเลือกหญิงนะคะไพ่มีแม่อาจจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักพอเข้าเดือนเมษายนดูท่าทางว่าท่านนั้นจะยอมให้กับคนรักมากจนเกินไป อะไรอะไรก็ยอมไปซะหมด บางทีก็ทำตัวเป็นแม่บุญทุ่มสายเปย์แม้ว่าท่านจะมองว่าเป็นความรักความใส่ใจ แต่ถ้ามันมากเกินไปก็ส่งผลเสียได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าคู่รักจะเห็นว่าท่านนั้นเป็นลูกไก่ในกำมือ เวลาทำความผิดอะไรมาท่านก็ปล่อยวางไม่ว่าอะไรเลย แบบนี้จะทำให้คนรักนิสัยเสียได้นะคะ ซึ่งจะทำให้บางท่านเนี่ยมีผลกระทบคือมาเก็บกดอึดอัดได้ค่ะ ดังนั้นขอให้ท่านปีมะเส็ง ที่เป็นเพศหญิงหรือว่าเพศทางเลือกหญิงทั้งหมดนะคะ ให้ใส่ใจในส่วนนี้ด้วยอะไรที่ควรที่จะพูดคุยกันก็ควรที่จะพูดคุยกัน อย่ายอมไปซะทุกอย่างนะคะสำหรับท่านหญิงที่ยังโสด อาจารย์ว่าเดือนนี้ยังไม่เหมาะที่จะมีคนรักหรือมีคู่รักค่ะ รออีกสักนิดนะคะ ให้ดวงความรักมันดีกว่านี้หน่อย ถ้าเกิดว่าท่านมีความรักในตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นการเป็นแม่บุญทุ่มสายเปย์ยอมไปซะหมด จนในที่สุดเงินในกระเป๋าอาจจะเกลี้ยง ไม่เหลือสักบาทก็ได้นะคะไพ่ใบที่ 5 ไพ่มีมน ไปดูกันสิคะว่าคนปีมะเส็งจะมีความรักเป็นแบบไหนกันค่ะ ความรักของคนปีมะเส็งในเดือนพฤษภาคมนี้มีความอึมครึมหน่อยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนที่แล้วอาจารย์ได้ออกมาเตือนสาวๆที่เป็นนักบุญทุ่มสายเปย์กันไปแล้วว่า ให้ระวังหน่อยไม่ใช่เปย์ไม่ใช่ตามใจคู่รักจนเสียคนไปเสียละ ในเดือนนี้ความรักก็คงจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์การแลกเปลี่ยนอยู่เหมือนเดิมค่ะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยจะสดใสออกจะอึมครึมออกจะเทาๆออกจะดำๆไปซะหน่อยเหมือนเมฆฝนเข้ามาอยู่ในดวงความรัก ความรักที่มุ่งไปหาผลประโยชน์ค่ะการใช้มนต์คาถามนต์ดำต่างๆเพื่อจะได้ครอบครองผู้ที่ตัวเองรักการแสวงหาหรือการแย่งชิงความรักทั้งหมดนี้เป็นความหมายของไพ่มีมนต์ค่ะออกจะดำมืดออกจะไม่ค่อยดีความรักของคนปีมะเส็งที่จะได้เจอทั้งคนที่โสดและก็คนที่ยังมีความรักอยู่หรือคนที่มีคู่แล้วต่างก็ออกไปในทางเดียวกันค่ะคือออกหม่นๆเทาๆบางทีก็ไม่ได้หมายความว่าคนปีมะเส็งจะได้เจอคนเหล่านั้นเข้ามาทำอะไรในชีวิตนะคะบางทีคนปีมะเส็งเองเนี่ยแหละอาจจะเป็นลักษณะของการใช้มนต์คาถาเพื่อผูกมัดคนรักหรืออาจจะใช้ผลประโยชน์ต่างๆเพื่อผูกให้คนรักนั้นยังคงอยู่กับตนเองอาจารย์เข้าใจนะคะว่าความรักนั้นมีหลากหลายรูปแบบแต่หากความรักที่ผสมไปด้วยการแย่งชิงการชิงเอาของคนอื่นมาครอบครองหรือการหาผลประโยชน์จากคนรักนั้นอาจารย์คิดว่ามันไม่ใช่ความรักค่ะขอให้คนปีมะเส็งพิจารณาอีกครั้งนะคะ ท่านที่รับผลกระทบจากความรักคู่รักเอาเปรียบท่านหรือมองเห็นแล้วว่าความรักนั้นไม่ใช่ความรักที่สวยงามจริงๆการถอยออกมาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่สำหรับชาวปีมะเส็งที่กำลังตัดสินใจใช้เรื่องมืดๆใช้มนต์คาถาหรือการเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเอาผลประโยชน์จากคนรักอาจารย์คิดว่าอย่าไปทำเลยค่ะมันจะกลายเป็นหนี้บาปหนี้กรรมมันจะกลายเป็นผลการกระทำที่ไม่ดีและจะตกมาให้ตัวเอง ในเดือนมิถุนายนคนปีมะเส็งจับได้ไพ่เบอร์ที่15ไพ่มีศึก ยังคงเป็นไพ่ที่ร้อนแรงเหมือนเดิมนะคะแสดงว่าดวงชะตาความรักของคนปีมะเส็งนั้นยังคงร้อนแรงไม่หยุดไม่แผ่วเลย พอเห็นไพ่มีศึกคนปีมะเส็งคงจะหวั่นๆในใจใช่ไหมล่ะคะว่าดวงความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรต้องบอกก่อนเลยนะว่าความรักของคนโสดน่ะไม่ถึงกับเลวร้ายอย่างกับหน้าไพ่ปรากฏหรอกค่ะหากแต่ต้องพิจารณาว่าคนที่เข้ามาจีบท่านหรือคนที่ท่านกำลังจะคบหาดูใจนั้นน่ะมีอาชีพดังต่อไปนี้หรือเปล่าค่ะหากมีอาชีพหรือมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการกล่าวได้ว่าความรักของท่านนั้นก็อาจจะสมบูรณ์แบบและมีความสุขได้ค่ะ อาชีพที่มีความเกี่ยวข้องได้แก่การแพทย์พยาบาลตำรวจกู้ภัยค้าอาวุธหรือทำงานที่ภายใต้ความกดดันความเสี่ยงหากใช่ก็แสดงว่าดวงความรักของท่านกำลังไปได้สวยค่ะโอกาสที่จะคบกันอย่างยาวนานเป็นคู่แท้ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเกินความเป็นจริงค่ะแต่หากคนโสดคนใดที่บอกว่า ชีวิตเนี่ยโสดมาตลอดเลยยังไม่มีความรัก หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพดังกล่าวเลยนะ ก็อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะ อาจารย์นะมีวิธีการแก้เคล็ดค่ะสำหรับคนปีมะเส็งที่ยังโสดหรือกำลังตัดสินใจที่จะคบกับคู่รักนะคะ ให้ท่านแก้เคล็ดโดยการออกไปเดทในสถานที่ไม่ว่าจะเป็นพวกมูลนิธิโรงพยาบาล หรือพิพิธภัณฑ์ทหาร พิพิธภัณฑ์ตำรวจ หรือพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามนะคะ เป็นการแก้เคล็ดทำให้ท่านมีความรักเกิดขึ้นได้ และก็ทำให้คนที่กำลังตัดสินใจที่จะคบกับคนรักนั้น มีความรักที่ราบรื่นได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วน่าคิดหนักหน่อยนะคะ ความรักของคนปีมะเส็งที่มีคู่แล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยค่ะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกัน มีปากเสียงกันค่อนข้างมาก ถึงขนาดว่าอาจจะมีการลงไม้ลงมือกันได้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ การลงไม้ลงมือเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านชายลงไม้ลงมือกับท่านหญิง หรือท่านหญิงลงไม้ลงมือกับท่านชาย อาจารย์มองว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเรามีความเท่าเทียมทางเพศนะคะ การใช้ความรุนแรงในการตัดสินเรื่องต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและไม่ดีเลยค่ะ คนเราจะรักกันนะคะ ต้องพูดคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย แล้วก็ตั้งสติดีๆค่ะ ใจเย็นๆก่อน สงบสติหากอยู่ในช่วงที่โมโหอย่าเพิ่งคุยกันค่ะ งดไว้ก่อน ไปคุยกันตอนที่สงบสติอารมณ์ได้ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน ถึงปัญหาที่มีอยู่ การระเบิดอารมณ์ การปะทะ การด่าทอ ไม่ส่งผลดีอะไรเลยค่ะ ขอให้มีสติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับคนปีมะเส็งที่มีคู่ ขอให้ผ่านในช่วงเดือนมิถุนาไปอย่างราบรื่นนะคะ ฟังดวงความรักแล้ว ความรักของท่านในรอบ3เดือนนี้ดีหรือแย่คะ คงจะดีกว่าหากเราสามารถไหว้ขอพรขอความรักให้เกิดขึ้นกับตนเอง และไหว้ฝากดวงให้คุ้มครองความรักที่มีอยู่ให้ยั่งยืนแบบออนไลน์ ด้วยบริการสุดพิเศษเฉพาะแฟนๆของด้ายแดง .com คนโสดสามารถใช้บริการไหว้ขอพรขอความรักออนไลน์ ขอเนื้อคู่กับเทพผู้เฒ่าจันทา เทพแห่งความรักจีน เพียงท่านส่งคำอธิษฐานขอพร เราจะนำไปเขียนและวางไว้ที่แท่นเทพเจ้า พร้อมกับชุดกระดาษไหว้ขอความรัก ให้ท่านได้พบกับเนื้อคู่เร็วยิ่งขึ้น สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีดวงความรักที่ไม่แจ่มใส หรือคู่ของท่านห่างเหินผิดใจกัน แก้ไขด้วยการพูดคุย ปรับความเข้าใจก็ยังไม่ได้ผล มาฝากดวงความรักออนไลน์ให้เทพเจ้าเหอเหอเอ้อเซียน เทพแห่งการรักใคร่ปองดอง ดูแลความรักของท่านทั้งคู่ดีไหมคะ เพียงส่งคำอธิษฐานเราจะนำไปวางไว้ที่แท่นเทพเจ้า พร้อมกับชุดกระดาษไหว้ฝากดวงความรัก ให้ท่านมีความรักที่ราบรื่นรวดเร็วยิ่งขึ้น บริการขอพรขอความรักกับเทพผู้เฒ่าจันทา และบริการฝากดวงความรักให้ราบรื่นกับเทพเจ้าเหอเหอเอ้อเซียน ให้บริการฟรีสนใจใช้บริการ แอดไลน์ที่ @love22 ถ้าท่านเชื่อในโชคชะตา ก็ให้โชคชะตานำพาความรักที่แสนดีมาให้จะดีไหม บริการสุดพิเศษสำหรับคนโสด กับบริการจัดหาคู่ด้วยโหราศาสตร์ธาตุดวงจีน ให้ท่านมีคู่ที่ดวงชะตาสมพงษ์เสริมธาตุในดวง ครองรักกันอย่างยาวนานและราบรื่น ไม่ว่าใครก็มีความรักที่ดีได้ เราพร้อมสนับสนุนทุกความรัก หากท่านสนใจใช้บริการจัดหาคู่ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ด้ายแดง.com หรือแอดไลน์มาที่ @love22 มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ หากท่านชื่นชอบและอยากให้อาจารย์ทำคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดความรู้ดวงจีนฮวงจุ้ย และการทำนายดวงชะตากับไพ่มีดวงนะคะ หากท่านเชื่อในความรัก อยากมีความรักต้องด้ายแดง.com